มือดึงมือดึงมืออย่างเนี้ย ดึงกระชากไม่หลุดนะไม่หยุดเลยนะ กระชากกระชากกระชากอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับอยู่ในช่องของกฤษคาราวะนะครับ วันนี้เราจะมา นำเสนอในเรื่องของคนหลงป่า ใน EP 1 วันนี้จะนำเที่ยวนำส่งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ในการเดินป่า นะครับจากประสบการณ์ของชีวิตนะครับของคนเรา นะครับของผมเอง นะครับตั้งแต่สมัยที่ ประมาณ 2554 นะครับ ช่วงนั้นก็อยู่ที่บริษัท แห่งหนึ่งนะครับในกรุงเทพมหานคร ด้วยที่ความที่เราเป็นคนอยู่กับป่ามาตลอด นะครับก็เลยจัดกวนนะครับจัดกวนเอาเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อยู่ในหน่วยงานและองค์กรของเรานะครับพาไปเที่ยวกัน ก็จะเป็นที่ที่หนึ่งที่ผมเคยไปสัมผัสมาอยู่นะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงราย ชื่อว่าน้ำตกปูแกง ตรงนี้นะครับก็เป็นสถานที่ที่สามารถเดินทางจากกรุงเทพนะฮะจากแสมดำ ไปถึงที่เชียงรายก็ใช้เวลาประมาณ5ชั่วโมง นะครับก็คือเราก็ขับรถปกติ นะครับในกวนของเราก็จะมีรถอยู่5คัน นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนจะเอาโฟวิวมาทำไมนักหนานะครับเพราะว่าตอนนี้ <coughs> ที่น้ำตกปูแกงเนี่ยเขาเป็นวน อุทยานแห่งชาติแล้วนะครับน้ำตกปูแกง นะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงรายก็ ทางเข้าก็ติดถนนใหญ่เลยนะครับผม เอาละครับแล้วก็เริ่มดำเนินการนะครับร่วมกวนแล้วนะครับ ในช่วง ประมาณเดือนตุลาคม นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าฝนพรำๆ นะครับเราอยากได้เจอแบบธรรมชาติที่แบบว่าแหม่ ไปเจอสายฝนด้วยเอาเสื้อกันฝนไปด้วยนะครับผมแบกเป้ขึ้นเขาอะไรพวกนี้ นะครับสายชอบเที่ยวสายชอบลุยต้องมีอยู่แล้วนะครับผม หลังจากวันนั้นเราก็เตรียมกันประมาณ7วันนะครับ7วัน ก็ถึงช่วงเวลาเราก็หยุดพักร้อนพร้อมกันเลยนะครับผมพักร้อนตอนนั้น พักกัน3วัน เอาละครับก็คือเดินทางมาประจำที่บ้านผมก่อน รวบรวมสมาชิกมาที่บ้านผมก่อนที่แสมดำแล้วก็เตรียมตัวนะครับคืนนั้นก็แบบ มันก็มีปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆนะครับก่อนที่จะไป เที่ยวนะครับก็อย่างว่าแหละคนทำงานนะครับมนุษย์เงินเดือน เราก็อยากมีอะไรที่มันมาสนุกสนานนะครับผมเราก็เลยปาร์ตี้กันนิดนิดหน่อย นะครับหลังจากนั้นเราก็แยกย้ายกันไปนอนที่ห้องแต่ละคนนะครับผมก็เตรียมเพราะเราเตรียมกันมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ฟานชีตไม่ว่าจะเป็นถุงนอน เสื้อกันฝนที่ขาดไม่ได้รองเท้าบูท ก็ขาดไม่ได้นะครับเพราะว่าเราจะไปลุยป่าหน้าฝนกัน เนี่ยนะครับ มันก็เป็นจุดหนึ่งที่เราจะต้องเดินทางกันไปนะครับก็พักผ่อนให้เต็มที่นะครับเช้ารุ่งขึ้นเดินทางเลย ขับรถออกจากที่แสมดำ ประมาณตีห้า ตีห้าครึ่งนะครับกว่าจะรวบรวมสมาชิกกันแต่ละคน <laughs> รถ5คันคนก็ประมาณ10คนนะ กว่าจะรวบรวมกันมาเสร็จนะครับบรรยากาศวันนั้นก็โหมันสนุกสนานคึกคักเฮฮานะครับผม นะครับ ก็เดินทางกันไปนะครับขับรถจากแสมดำจากกรุงเทพไปนะครับไปถึงที่วนอุทยาน แห่งชาติปูแกงนะครับน้ำตกปูแกง ก็ประมาณสัก เกือบเที่ยงแล้วครับผม เกือบเที่ยงแล้วจะมีร้านนะครับมีร้านประจำก็คือเป็นร้านประทังหิว ตรงนี้ผมจะบอกเพื่อนๆทุกคนเลยนะโอ้ไม่ต้องห่วง กับข้าวอาหารแห้งเลยเตรียมเล็กน้อยพอ ไม่ต้องอะไรมากมายเอาเนื้อแห้งไปอย่างเดียว นะครับเนื้อแห้งไปอย่างเดียวเดี๋ยวเราไปหาข้างหน้ากัน นะครับก็เลย ไปนู่นเลยก็ไม่ได้แวะตลาดนะครับไม่ได้แวะตลาดเลย ไปถึงเลย เรามีร้านประทังหิวแล้ว นะครับก็เข้าไป นะครับสนับสนุนนะครับ <laughs> ไป กินข้าววันนั้นครับกินข้าวกันตอนเที่ยงนะครับแล้วก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วก็ นะครับ ก็จองที่พักไว้ นะครับจองที่พักไว้ ตอนบ่ายวันนั้นก็เราก็ปาร์ตี้กันต่อ นะครับ ก็ซื้อของมาตุนไว้แล้วเนาะจากหลังรถเรานะครับซื้อจากกรุงเทพมาแล้วตุนไว้หลังรถเราเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็เตรียมมาแล้ว เดี๋ยวเช้าวันรุ่งขึ้น วันที่2ของการหยุดพักผ่อนเนี่ยเราจะต้องเดินป่าไปเที่ยวกัน <laughs> สนุกสนานเฮฮานะครับผมชีวิตของคนทำงานมนุษย์เงินเดือนเนาะ เราก็มีโอกาสได้พักผ่อนวันหยุดก็เป็นอย่างนี้แหละครับ แต่สายของผมเนี่ยจะเป็นสายที่ว่า เขาไม่ได้เดินป่าเป็นอาชีพนะครับก็เป็นแบบมือสมัครเล่นนะครับอะไรมีเก็บได้ เอาของไปได้เนี่ยก็คือว่าเอาไปแค่นั้นพอนะครับผม หลังจากนั้นตอนเช้านะครับตอนเช้าแล้วก็เดินป่ามา ที่นี่จะมีน้ำตกอยู่7ชั้น นะครับ เอาละคืนนี้เราขอนะครับนอนค้างแรมในป่า คืนนี้นะครับเราขอเจ้าหน้าที่แล้วนะครับขอค้างแรมในป่า วันนี้ก็เลยจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ พวกหม้อสนงหม้อสนามไว้หุงข้าวนะครับเดี๋ยวทำกับข้าวกินกันที่ในป่ากัน นะครับปลากระป๋องของเราง่ายๆเนี่ยแหละครับผมแล้วก็ทอดไข่อะไรพวกนี้นะ มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นอาหารที่แบบว่าง่ายๆแต่มันอร่อยสุดๆนะครับ แล้วก็เราก็มีผ้าเต็นท์นะครับผ้าเต็นท์ปูแล้วก็นั่งกินข้าวกัน นะครับ เนี่ยแหละครับเราเตรียมแผนแล้วนะเราคิดในใจนะครับวันพรุ่งนี้เราต้องเดิน ไปที่น้ำตกนะครับผมที่นี่จะเป็นน้ำตกมีอยู่7ชั้น นะครับเราจะเดินป่าศึกษาธรรมชาติแล้วก็จะไปแบบว่าไปนอนกลางเต็นท์ข้างบนเลยนะครับผมชั้นที่7นะครับ ก็ตอนเช้ามาก็ตื่นมาประมาณ8 โมงเช้า นะครับ ตอนเช้า8 โมงเช้าทำธุรกิจทำภารกิจอะไรส่วนตัวแล้วเรียบร้อยก็เดินทางกันต่อ นะครับทุกคนจะเตรียมเสื้อ กันฝนไปแล้วนะ เพราะว่าช่วงนี้น้ำหลาก น่าจะมีฝนนะครับเราก็อยากไปศึกษาธรรมชาติว่า เดินป่าหน้าฝนนี่มันสนุกยังไง ก็เลยเดินป่ากันไปนะครับวันนี้ก็สะพายเป้กันไปแต่ละคนก็จะมีเต็นท์มีถุงนอนเลยเยอะแยะมากมายนะครับแต่ละคนนะครับแล้วอาหารแห้งเราเตรียมมาแล้วเรียบร้อยไม่ต้องห่วง นะครับเราก็เดินป่าเดินกันไปสักพักหนึ่ง บางคนก็เหนื่อยบางคนก็แบบอยากพักผ่อนอยากชมวิวอยากใช้เซลฟี่นะครับบรรยากาศวันนั้นดีมาก นะครับบอกเลยนะวันนั้นดีมาก แล้วฟ้าฝนนี่เป็นใจมากนะครับไม่มีแบบ สภาพอากาศที่เป็นลมพายุเลยนะครับผมไม่จะยิงให้ตกเลยนะเฮลิคอปเตอร์คันนี้ <laughs> ไม่รู้เสียงจะกลัวหรือเปล่านะ โอ้กำลังคุยเรื่องสนุกสนุกเลย นะครับมาอีกแล้วเฮลิคอปเตอร์นะครับผม ไม่เป็นไรครับคุยต่อได้ไม่เป็นไรครับผมเสียงของเขาก็เป็นธรรมดานะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเดินป่ามานะครับได้สักพักหนึ่งอยู่ที่น้ำตกชั้นที่5โอ้โหบรรยากาศดีมากครับผม สายน้ำรวยละลินนะแล้วก็ น้ำเย็นมาก แล้วก็มีนะครับที่นี่จะมีชนเผ่าเยอะแยะมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเผ่าอาขามูเซอร์ลีซอปากายอมง เย้าไทยใหญ่ นะครับ ที่ผมได้เพลงชนเผ่ามาก็มาจากที่นี่แหละครับผมนี่นะครับต้นกำเนิดของเพลงชนเผ่านะมาจากน้ำตกภูแกงนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมไป ทำค่ายอาสาพัฒนา แล้วก็วันนี้ก็ได้มีบทเพลงเพราะๆพอ ร้องเพลงนี้ทีไรนะนึกถึงตรงนี้ทุกทีเลย นะครับหลังจากนี้นะครับไปคุยต่อ ถึงน้ำตกชั้นที่5แล้ว รู้สึกว่าทางมันจะชันมาก ทางน้ำตกนะครับจะเริ่มชันมากชันมากชันมาก เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนในกวนเรา10คนเนี่ยนะครับ ก็จะมีสาวๆด้วย กวน10คนก็ต้องช่วยกันครับแบกหามสัมภาระ ตอนแรกๆอยู่น้ำตกชั้นแรกเนี่ยสนุกสนานครับเฮฮาปาร์ตี้มีความสุขมากๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะครับ พอขึ้นชั้นที่2ชั้นที่3มาเริ่มเหนื่อยขาเริ่มอ่อนแรงทุกคนเริ่มเพลีย นะครับแรงที่เคยแบบสนุกสนานเริ่มเพลีย เริ่มมองหน้าหากันแล้วก็เหงื่อไหลออกเต็มหน้าเต็มตากัน ไม่พูดไม่จากัน ต่างคนก็ต่างแบบเดินเพื่อจะไปถึงจุดหมายปลายทางน้ำตกชั้นที่7นะครับและเราก็บรรลุถึงเป้าหมายถึงน้ำตกชั้นที่7โดยสวัสดิภาพ หลังจากนี้เราก็จะมีลานหินนะครับมีลานหินกว้างๆน้ำตกชั้นที่7นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ น้ำตกชั้นบนสุดจะเป็นน้ำตกที่ มีน้ำน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นนะครับน้ำที่เรา จะใช้ดื่มใช้อาบพวกนี้เราก็ต้องแบบว่าค่อยๆ ไปกรอกเอานะครับ แต่จริงๆก็คือปัจจุบันเราไม่อาบน้ำอยู่แล้วนะก็คือว่าใช้หุงหาอาหารแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ดื่มน้ำแค่นั้นเอง นะครับต่างคนก็ต่าง ดู location ของตัวเองนะ แหม ไอ้บางคนก็จะชอบไปอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ เต็นท์เราจะมีทั้งหมด4เต็นท์ นะครับก็แบกกันไปนะครับ4เต็นท์แต่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบนอนเต็นท์ เป็นคนที่ไม่ชอบนอนเต็นท์มาก เพราะว่าอะไรรู้ครับผมขี้เกียจปักสมอ นะครับ <laughs> หลายๆคนก็กางเต็นท์กันโหกว่าจะกางเต็นท์ได้นะแต่ละคน ไม่ใช่มืออาชีพไงกว่าจะกางเต็นท์ได้ก็10 ถึง 15 นาทีนะครับผมบางคนก็ครึ่งชั่วโมงนะกว่าจะกางเต็นท์ได้ มันสนุกตรงนี้แหละครับ สนุกมากๆนะครับ ปู ไอ้ผ้าเต็นท์นะครับ เตรียมรับประทานอาหารกัน นะครับก็ตอนนั้นประมาณบ่ายโมงกว่าแล้วครับผมก็เราจะกินข้าวเที่ยงกันตอนนี้ ตอนบ่ายโมงแล้วก็ใช้หม้อสนามนะครับไปหุงข้าว นะครับกว่าจะได้กินก็เกือบบ่ายสาม <laughs> นะครับกว่าจะได้กินก็เกือบบ่ายสามนะครับก็มีหอยที่เราเก็บมานะครับก็เอามาผัดฉ่านะครับเรามีพริกอยู่แล้วมีเกลืออยู่แล้ว นะครับน้ำปีกะปิน้ำปลาก็มีพกมาอยู่นะครับผมแล้วก็ ผัดกันแค่นั้นแหละครับผมก็ทอดไข่กินกันแล้วก็มีปลากระป๋อง นะแล้วก็พริกสดที่ขาดไม่ได้พริกสด นะครับแล้วก็กินกันอย่างอร่อยนะครับผมแล้วก็นอนพักกันสักแป๊บหนึ่ง นะครับ พอ นอนพักกันแป๊บหนึ่งนี่ ประมาณ5 โมงกว่า5 โมงกว่านี่เริ่ม สลัวสลัวแล้วนะเพราะว่าบรรยากาศที่นู่นนะครับ ตอนช่วง <coughs> หน้าฝนเนี่ย พระอาทิตย์จะตกเร็ว สลัวสลัว เพื่อนเพื่อนกางเต็นท์หมดแล้ว ผมเตรียมตัวเลยผมมีเปลสนามผมอยู่ผมหิ้วไปเลยนะครับผม เอาแล้วครับตรงนี้ก็คือ ตรงที่เป็น ตรงทางน้ำตกใช่ไหมครับ มันจะมีต้นไม้ใหญ่2ต้นนะ กางคู่กันเลยนะแล้วมันเป็นสวยมากครับผมก็กะว่า ถ้าเรากางถ้าเราผูกเปลตรงเนี้ยแล้วนอนขั้นตรงเนี้ย มันน่าจะมีความสุขมากๆแล้วก็ได้รู้สึกว่าได้ฟังเสียงน้ำไหล กระทบหูเนี่ยมันจะมีความสุขมากมีความรู้สึกดีมากๆเลย ผมก็เลยไปผูกเปลตรงนั้น นะครับก็ ถัดจากริมตลิ่งประมาณ 30 หรือ 40 เมตรนะครับประมาณนี้นะถัดจากริมตลิ่งมาก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นไม้ใหญ่เลยคู่กันเลยนะโอ้โหเหมาะเลยตรงนั้นน่ะ ผูกเปเลยครับผม ผูกเปผมก็ใช้ผูกประมาณสัก3 เมตร นะครับ3 เมตรก็จะสูงกว่าผมประมาณนี้ นะครับ3 เมตร เกือบ4 เมตรนะครับผม แล้วก็เวลาเราขึ้นเปเนี่ยเราก็ต้องปีนต้นไม้ขึ้นไปแล้วก็ไปนอนในเป นะครับเอาละ เริ่มสลัวสลัวใช่ไหมเปผมก็พร้อมแล้ว เต็นท์เพื่อนๆก็พร้อมแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเบ็ดเสร็จแล้ววันนี้เรานอนหลับได้เต็มที่เพราะว่าเรามีที่นอนแล้ว นะครับหลังจากนี้ไปเราทำอาหารกินกัน นะครับเราก็ใช้ไฟสนามของเราเนี่ยนะครับ เป็นไฟ เปิดไฟไว้เสร็จปุ๊บแล้วก็ใช้โคมดึงนะครับเป็นไฟสนาม กว้างๆ นะครับเราก็ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะครับแล้วก็พูดคุยกันตามภาษาเพื่อนฝูงกันนะครับผมวันนี้เป็นเที่ยวเป็นยังไงบ้าง กันนะครับก็สามสาวสุขดิบกันแต่ละคนนะครับแต่ก็ไม่ค่อยมีใครพูดมากนะครับเพราะว่าเราเพลียกันมามากแล้วนะครับเดินขึ้นเขากันมานะครับจนถึงน้ำตกชั้นที่7นี่ แต่ละคนรู้สึกว่าเพลียกันมากหลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จประมาณ3 ทุ่ม เริ่มนอน นะครับทุกคนก็เข้าที่พักเรียบร้อยนะครับผมก็ปีนขึ้นเปลนะครับ นอนเปลไป นะครับ มันจะมีอยู่จุดหนึ่ง เสียงน้ำมันจะเริ่มแบบมาแรงขึ้น จากความรู้สึกนะครับตอนประมาณสัก3 ทุ่มกว่าเนี่ยหลังจากเรากินข้าวเสร็จเนี่ยผมรู้สึกว่าผมได้ยินเสียงน้ำมาแรงขึ้นแต่เราก็ไม่ได้เอะใจเรามีความสุขกับการ ดื่มด่ำกับธรรมชาติต่างคนก็ต่างไปนอนแล้วไม่สนใจใครละ นะครับเพราะว่าแต่ละคนเพลียกันมาก นะครับแต่ผมก็สังเกตมีเซนส์แบบ ทำไมน้ำมันไหลแรงกว่าเดิมปะอะไรเงี้ยก็คิดไปเองหรือเปล่านะก็ไม่รู้นะ ก็เลยขึ้นเปนอนเลยนะครับ ถัดมาจากนี้นะครับประมาณเที่ยงคืน ผมก็คิดว่าเป็นอาถรรพ์ป่าหรือเปล่า คือเรามาเนี่ยเราไม่ได้บอกเจ้าที่เจ้าทาง อ่ะ มันรู้สึกว่านอนแบบว่า ไม่สบายใจกระวนกระวาย รู้สึกว่าไม่สบายตัวเวลานอน ซึ่งนอนในเปลนี่คือว่าเราอยู่ในเปลเนี่ยเพื่อนๆทุกคนน่าจะเคยนอนเปลนะครับ มันจะมีความรู้สึกสบายมากแล้วยินเสียงธรรมชาติยินเสียงน้ำไหลพวกนี้ มันรู้สึกว่ามัน มีอะไรมากล่อมเรานอนแต่วันนั้นน่ะเที่ยงคืนแล้วนะครับผม รู้สึกว่าผมไม่สบายใจ มันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ขั้นเนื้อขั้นตัว นะครับไม่เป็นไรก็ฝืนหลับไป ฝืนหลับไปอีกรอบหนึ่ง นะครับก็หลับได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ด้วยความที่เราเพลียด้วยนะครับ เขาบอกว่าอาถรรพ์ป่าบางทีก็มีผีอำ ซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้ แต่ก่อนหน้านี้ผมก็ ที่ลุกมาตอนเที่ยงคืนเนี่ยผมไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วผมบอกเจ้าที่เจ้าทางแล้ววันนี้ลูกช้างมา ขอพักอาศัยที่นี่ ขออย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นเลย นะครับ พอหลังจากนี้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยประมาณ ตีหนึ่ง รู้สึกตัวได้ มันมีใครไม่รู้นะ มาขึ้นขย่มตัวผม มาขย่มตัวผม โยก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 เสร็จปุ๊บแล้วก็ดึงมือผมบ้างไว้ ดึงกึด กึดอย่างเงี้ย เราก็สลึมสลือนะครับ เราก็ลืมตาออกมา เป็นเด็กชาวเขา เป็นเด็กชาวเขา แต่ไม่รู้ว่าเป็นเผ่าไหน เขามาดึงมือผมอย่างเงี้ย ผมก็นึกในใจแล้วเอาแล้วกูโดนแล้ว โดนผีอำแล้วเนี่ย ตอนนี้โดนผีอำแน่จริงๆเลย เราก็นึกขึ้นได้นึกถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่นะครับผมเราไปป่าไปเขาแล้วก็ต้องนึกถึงพระคุณท่าน แล้วก็นึกถึงคำครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับถ้าเกิดเราเจออะไรสิ่งที่ไม่ดี มาแบบนี้ ก็เลยตั้งนะโมสามจบ แล้วก็สวดอุทิศบุญกุศลให้กับเขา นะครับ พอหลังจากนี้ไปประสวดประมาณสัก3 นาทีหลุดนะครับ ออกไปเลย เด็กคนนี้กระเด็นออกไปเลย นะครับเอาแล้วนึกถึงตอนนี้นะครับผมโดนแล้วตอนนี้นะ นี่แหละ ไม่อยากให้เกิด อะไรแบบนี้เลยนะครับตอนนี้ผมบอกว่าผมโดนแล้ว นะครับก็หลับไปอีกรอบนึง ตอนนี้หลับไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง นะครับประมาณตี 2เอาอีกแล้ว เด็กคนนี้มาอีกแล้ว มาอำเราอีกแล้วไม่รู้จะมาอำอะไรแล้วนะ ครับมาดึงมืออีกแล้วนะครับเหมือนเดิมนะดึงมือดึงมือดึงมืออย่างเนี้ย ดึงกระชากไม่หลุดนะไม่หยุดเลยนะ กระชากกระชากกระชากอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยใช้สูตรเดิมเหมือนเดิมนะครับก็คือว่าตั้งนะโมสามจบ แล้วก็สวดอุทิศส่วนกุศล นะครับสัพเพสัตตาของเราเนี่ย ไอ้รอบนี้สั่นเร็วสั่นแรงกว่าเดิมอีกนะครับสั่นแรงกว่าเดิมอีก ปุ๊กปักปุ๊กปักใช้เวลาประมาณเกือบ10 นาทีนะครับผม จนแบบว่าเราตั้งสติใหม่อีกทีหนึ่ง เอา โดนผีอำแล้วล่ะโดนผีอำแล้วล่ะวันนี้โดนของแล้วเจอแล้วเจอของแล้ววันนี้ ตี 2กว่าแล้วไม่มีใครหรอกมาขย่มเราอย่างเงี้ย นะครับ เราก็สะบัดมือนะครับสะบัดพยายามสะบัดมือปุ๊บ ปุ๊บ ออกครับ ตอนนี้ก็ออก ตอนนี้ผมแบบสลึมสลือแล้วผมนอนไม่หลับแล้วนะ ผมก็นั่ง นอนเครียดตรงนี้นะ เอาแล้วถ้าเกิดเราหลับตาไปเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเขาต้องมาแน่นอนเลย ตอนนี้คือข่มตาไม่ให้หลับ ไม่ให้หลับเลยนะครับห้ามหลับเลย แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะครับ มันมาอีกแล้ว <laughs> มันมาอีกแล้ว ไม่รู้จะมาอะไรหนาทำไมรักอะไรเราขนาดนี้นักหนาไม่รู้ นะครับ มาอีกแล้ว ตอนนี้มาตอนไหนรู้ป่ะครับ หลังจากที่เราไม่ได้นอนนะครับ2 ชั่วโมงผ่านไปมาตี 4ครับ มาตี 4มาอีกแล้ว คราวนี้มาแบบ หน้าแบบ เป็นเด็กนะครับเป็นเด็กกับหน้าขาวซีดๆอ่ะ แล้วใส่ชุดดำๆนะครับ แล้วก็ใส่หมวกแต่ผมไม่แน่ใจเป็นเผ่าอะไรนะ ตัดผมทรงหน้าม้าด้วย นะครับที่นู่นมันจะตัดผมแบบทรงหน้าม้าทรงกะลาครอบบ้านเราอ่ะ อันนี้มาแบบชัดมาก แล้วก็ดึงมือผมอีกเหมือนเดิมนะดึงแบบให้ผมลุกอ่ะผมลุกผมลุกผมลุกอ่ะ ผมพยายามแบบว่า ไม่ยอมอ่ะ บิดซ้ายบิดขวาบิดซ้ายบิดขวา จนแบบต้องแบบตั้งสติใหม่ แล้วก็ลุกขึ้นจากเปนะครับผม เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกตัวได้นะครับต้องลุกขึ้นจากเป พอลุกขึ้นกันนั่นแหละครับ ผมรู้สึกว่า ก้นผมเปียกน้ำ ก้นผมเปียกน้ำ เด็กก็ดังดึงมืออยู่ พอหลุดออกมาจากเป สภาพที่ผมเห็นรู้ไหมครับอะไร น้ำป่ามาเต็มเลยครับ ที่ผมผูกเปไว้3 เมตร น้ำป่านี่มาเต็มเลยนะ แล้วเด็กคนนี้ก็หายไป แต่ตอนนี้ ก้นผมเปียกแล้ว เพราะว่าเปมันหย่อนลงใช่ไหมครับ พอก้นเปียกเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกตัวได้แล้ว น้ำป่ามาแล้ว นี่นะครับ ผมก็เลยใช้มีดนะครับ มีดประจำตัวของผมนะ ตัดสายเปข้างหนึ่งนะครับผมแล้วก็ดึง เปขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ ไปบอกเพื่อน นะครับหลังจากที่ผมลงตลิ่งแล้ว นะครับก็ใช้เวลาทุลักทุเลเหมือนกันนะครับเปียกหมดเลยครับครึ่งตัว เปียกหมดเลยนะดีใช่ดีที่มีเปนะครับดีที่มีเปเราจะได้ดึงตัวเองได้นะ ดีที่มีเปนะครับผมไปถึงริมตลิ่งแล้วบอกเพื่อนเฮ้ย น้ำป่ามา ไม่เกิน5 นาทีครับตรงนั้นเต็มไปด้วยน้ำป่าหมดเลย เราต้องไล่ขึ้นไปบนเขานะครับไล่ขึ้นไปบนเขาแล้วก็ดูน้ำป่าไหล นี่แหละครับ ผมนึกบอกว่า บางทีเนี่ยสิ่งลึกลับต่างๆนะ เขาก็จะมาบอกมาเตือนเรานะครับแต่เราไม่รู้แค่นั้นเอง นะครับนี่ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะแต่ผมไม่รู้ว่าเด็กคนนี้ เขา มาช่วยเหลือผม หรือว่าอาจจะเป็นที่ว่าเรามาแบบว่าเราไม่มีพิษไม่มีภัยกับป่า นะครับเขาก็เลยอยากมาช่วยเรานะครับไม่อยากให้คนเสียชีวิต ซึ่งตรงนี้ก็คือ เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่เร้นลับนะครับบางทีบางสิ่งบางอย่าง ก็อยู่ใกล้ๆตัวเรานี่แหละแต่เราไม่รู้เองแค่นั้นเอง นะครับถ้าเราคิดดีทำดีนะครับเราอยู่ในป่านะ บอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับก่อนเดินป่าทุกครั้ง นะครับเขาจะมาช่วยเหลือเราไม่ให้เกิดพยันตรายเหมือนผมเนี่ย นี่นะครับเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะครับของคนหลงป่า นะครับในการเดินทางป่า หน้าฝน นะครับหลังจากนี้เราก็พอเช้ามาเสร็จปุ๊บเราก็ลง แล้วครับ <laughs> เที่ยวไม่สนุกแล้ว ตีรถกลับกรุงเทพเลยครับผมเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าน้ำป่าจะมาแบบนี้ประจำ นะครับแต่วันนั้นที่ให้อนุญาตให้เราขึ้นไปพักนะก็คือว่าดูสภาพแล้วน่าจะไม่มีน้ำป่ามาแต่ เราเชื่อไม่ได้แหละครับผมเพราะว่า วิธีป่านะครับก็เป็นตามวิถีของเขานะครับเราไม่สามารถเรื่องอย่างรู้อนาคตได้นะครับผมวันนั้นก็เลยกลับ ที่กรุงเทพ ด้วยความตื่นเต้นอย่างหนึ่งนะได้ความตื่นเต้นนะครับได้ประสบการณ์อย่างหนึ่ง นะครับในการเดินทางเที่ยวป่าเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเที่ยวป่า หน้าฝนนะครับเวลาอยู่ตามริมลำธารนะอย่าแบบผมนะ อย่าไปอยู่กลางแม่น้ำ อย่าไปอยู่กลางลำธาร นะครับอันตรายมากนะครับก็ฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้นะ วันนี้เขาจบ EP นี้แล้วกันนะครับผมเนี่ยคุยซะยาวเลยนะครับ แต่สนุกนะครับเดี๋ยวมี EP หน้าต่อนะครับมี EP หน้าต่อเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันบ้างนะครับ มีเรื่องเล่าเยอะนะครับ มีเรื่องเล่าเยอะ นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามกฤษคารวะด้วยครับคนหลงป่า EP 1วันนี้นะครับ เที่ยวป่าหน้าฝน เดี๋ยวไปชม EP 2กันต่อว่าจะพาไปเที่ยวไหนแล้วจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับผมบ๊ายบาย